มีใครที่กำลังเจอสถานการณ์แบบ Bad Day ไหมคะ มันไม่ใช่วันที่แย่ แต่มันเป็นแบบสัปดาห์ที่แย่ เดือนที่แย่ รู้สึกว่าทุกอย่างมันแบบ โอ้ my god มันมารุมมาตุ้มกันลงมาอยู่ที่เราอะไรเงี้ย ที่แบบทำไมต้องเป็นเราวะ ทั้งๆที่แบบเราก็พยายามคิดแล้วก็ทำเพื่อคนรอบๆข้างทุกๆอย่าง แต่ทำไมผลที่ได้กลับมามันถึงเป็นแบบนี้ ไม่แปลกค่ะ เพราะว่ากวางเองอ่ะก็มีความรู้สึกแบบนั้นในบางจังหวะเหมือนกัน แต่สิ่งที่สำคัญคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกแบบนั้นนะคะ ปล่อยให้เรารู้สึกได้ โอเค เข้าใจว่าณตอนนี้เรารู้สึกอะไร แต่พอเราทำความเข้าใจกับตัวเองแล้วอะค่ะ ให้ลองหยุดหลับตาแล้วก็คิดว่า จากสถานการณ์เนี้ยเราได้อะไรจากมันบ้าง หนึ่ง เราได้ประสบการณ์ แน่นอนว่าประสบการณ์ตรงนี้เป็นประสบการณ์ที่โคตรล้ำค่า สอง เราได้เรียนรู้ว่าเราจะต้องไม่เป็นคนแบบที่เราเจอ เราจะต้องไม่เป็นสังคมแบบที่เราเจอ เราจะต้องไม่เป็นองค์กรแบบที่เราเจอ สาม ตั้งสติค่ะ เรากำลังบอกว่าโลกใบนี้หรือว่าคนอื่นสังคมกำลังทำกับเราในสิ่งที่ไม่น่ารัก เพราะฉะนั้นตัวเราอะค่ะจะต้องไม่เป็นแบบนั้น เราจะต้องเป็นคนที่แตกต่าง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่พัฒนาแล้ว เราเป็นคนที่มีพลังงานที่เป็น high vibration แต่แน่นอนน่ะเราคือมนุษย์ เราจะถูกกวัดแกว่งไปด้วยสังคมรอบข้าง ผู้คนที่ได้เจอสถานการณ์ มันอาจจะทำให้เราไขว้เขวไปบ้าง แต่สุดท้ายเราต้องกลับมาอยู่จุดเดิมว่า แต่เราจะไม่เป็นแบบคนที่เราบอกว่าเขาไม่น่ารัก นั่นหมายความว่าเราจะไม่แสดงพฤติกรรมอะไรในแบบที่คนเหล่านั้นทำ หรือแม้กระทั่งเราจะไม่โต้ตอบอะไร แบบที่มันไม่ได้ผ่านสิ่งนี้ นั่นหมายความว่าอะไรก็ตามที่เป็นความโกรธ ความฉุนเฉียวต้องพยายามเก็บให้ได้มากที่สุด มันไม่ใช่ว่าเราเก็บแบบซ่อนแล้วให้มันอยู่ข้างในนะคะ แต่พยายามทำความเข้าใจและเข้าใจให้ได้ว่าถ้าเราเป็นแบบนั้นมันไม่เกิดประโยชน์กับเรา ถ้าเราอยากเป็นผู้ชนะในทุกๆเกม เราจะต้องเป็นคนที่อยู่เหนือกว่า ไม่ว่าใครจะทำอะไรกับเรามาก็ตาม โอเค มันอาจจะมีสีหน้าท่าทางอะไรไปบ้างที่ไม่โอเค แต่อย่าเพิ่งมีคำพูดอะไรที่มันเป็นคำพูดในเชิง negative เราสามารถพูดได้บอกได้อย่างตรงไปตรงมาด้วยข้อเท็จจริง แต่เราจะไม่ใช้อารมณ์ในการควบคุมสถานการณ์ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้อารมณ์มาอยู่เหนือสติ เราจะเป็นผู้แพ้ทันที นี่คือสิ่งที่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้น่ารักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ากวางจะใช้สิ่งนี้ในการ control ตัวเองเสมอ เพราะว่ากวางเป็นคนที่เอาจริงๆนะ เราเป็นคนชอบเอาชนะ เราชอบเอาชนะผู้อื่นแล้วก็ตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยเป็นแรงขับเคลื่อนที่เรารู้สึกว่าเราจะไม่ทำแบบนั้น เพราะเราอยากที่จะเป็นผู้ชนะ เราจะต้องอยู่เหนือตัวเราเองแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอเหตุการณ์ในวันนั้นจะเป็น Bad Day เป็นสถานการณ์ที่แย่ทั้งสัปดาห์ สถานการณ์ที่แย่ทั้งเดือน ไม่เป็นไรนะคะ มันจะทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้น มันจะทำให้เรารู้ว่านี่แหละ เราจะต้องมีสติที่มากขึ้น วันนี้นะคะ กวางเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ เชื่อว่าหลายคนกำลังเจอ Bad Day Bad Month Bad Year อะไรก็ไม่รู้ แต่เชื่อเถอะว่าเราจะก้าวข้ามผ่านมันได้ และเราจะชนะทุกสมรภูมิด้วยสติปัญญาและสมองของเราเอง